นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่มีนักวิจัยของไทยสามารถคิดค้นระบบ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ในการที่จะตรวจจับหาเชื้อโควิด สิบเก้า ดูได้ถึงขั้นว่าเป็นพันธุกรรมเป็นสายพันธุ์อะไร มีประโยชน์อย่างไรมีประโยชน์ในแง่ของการควบคุมการแพร่ระบาดนะครับดูว่าสายพันธุ์ไหนเข้ามาจะได้เตรียมพร้อมในการรับมืออย่างทันท่วงทีแล้วก็ถูกวิธีด้วยนะครับทีนี้ก่อนที่จะไปรู้จักกับนวัตกรรมที่ผมพูดอยู่นี้ครับคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมนะครับไปดูกันก่อนนะครับว่าการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับไปฟังคำตอบจากคณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ
การกลายพันธุ์เกิดขึ้นทุกครั้งนะครับที่ที่มีการแบ่งตัวเซลล์ ไอตัว อาร์ เอ็น เอ เนี่ย มันมีบางตัวที่มันผิด ไอการผิดพลาดตรงนั้นน่ะมันก็เปรียบเสมือนว่าการที่เรา replicate หรือว่าทำตัวไวรัสซ้ำๆหรือแพร่กระจายซ้ำๆเนี่ยมันเกิดมีชิ้นส่วนอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงหัวใจสำคัญตัวที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือไอ้ตัว spike นะครับตัวที่มันจะไปเกาะกับตัว host หรือว่าตัวเนื้อเยื่อที่เป็นตัวเรานะครับ เพราะฉะนั้นการกลายพันธุ์มีปัจจัยหลายปัจจัยก็คือยิ่งมีจำนวนติดยิ่งมากนะครับมันก็ยิ่งจะกลายพันธุ์แต่ปัจจัยหลักก็คือเรื่องของการที่มันแพร่พันธุ์ได้เร็วจากการศึกษาหลายๆที่พบว่า คนที่มีภาวะอย่างเช่น obese นะครับหรือความดันสูง obese ก็คืออะไรมันเป็นโรคอ้วนนะครับเป็นโรคเบาหวานไวรัสจะชอบเพราะว่า host เนี่ยจะมีอาหารให้มันเจริญเติบโตได้ดีปัจจุบันที่คนไทยเป็นโรคเบาหวานหรือว่าโรคความดันสูงหรือโรคอ้วนมากขึ้นเนี่ยก็มีมีมีสิทธิ์ที่จะทำให้ เกิดการแพร่กระจายได้รวดเร็วขึ้นครับ
คืออย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้นะครับว่าจริงๆแล้วการเปรียบเทียบการกลายพันธุ์ให้เห็นภาพง่ายๆคุณผู้ชมทางบ้านก็คือเหมือนกับการทำแกงส้ม
ครับ อืม ยังไงฮะ
เอ๊ะยังไงใช่ไหมแกอาจารย์บอกว่าตัวไวรัสนั้นเหมือนสูตรทำแกงส้มครับคุณผู้ชมพอสูตรนี้มีคนชมบอกว่าทำอร่อย
อ่า
มันก็จะทำซ้ำๆ
อ่า
อ่าเหมือนกับเวลามันมาก๊อปปี้แล้วอยู่ในร่างกายเราแสดงว่ามันได้ผลมันแพร่กระจายได้เร็วขึ้น
ครับ เออสายพันธุ์นี้แบบนี้แข็งแรงถ้าปรับแล้วแข็งแรง
อ่าคนนิยม อ่าแข็งแรงปุ๊บมันก็จะขยายพันธุ์อ่าเขาเรียกว่ากระจายสารไปเรื่อยๆนะครับแต่วันไหนพลาดใส่เครื่องปรุงผิดเช่นใส่น้ำปลาเยอะเกินไป
อ่า มันก็จะเค็มไป
เค็มร่างกายของมนุษย์ก็เหมือนกับเราเติมวัคซีนไป
ครับ ครับ
เรามีวัคซีนในการป้องกันแล้วมันก็จะปรับตัวปรับสูตรใหม่อีกเพื่อที่จะทำให้มัดใจเราแต่นั่นคือมัดใจในแง่ของการทำอาหารนะฮะแต่อันนี้คือมันจะปรับสูตรเพื่อจะเข้ามาอยู่ในร่างกายของเรานะครับทีนี้นวัตกรรมในการตรวจหาการกลายพันธุ์ของไวรัสนั้นมันทำงานยังไงและมันจำแนกแบบไหนไปฟังกันต่อเลยครับ
อ่า ครับ อืม ครับ
ปกติเราก็จะทำการ swab นะครับได้ swab sample มาเนาะนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการเขาเรียกว่าสกัดนะครับสกัดชิ้นส่วนนะครับของไวรัสออกมา พอสกัดชิ้นส่วนของไวรัสออกมาเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะมาเข้าเครื่องที่เรียกว่า genome sequencing นะครับซึ่ง genome sequencing เนี่ยก็ทำหน้าที่เอาชิ้นส่วนของไวรัสนะครับเอามาให้อยู่ในรูปแบบของสายพันธุกรรมนะครับซึ่งสายพันธุกรรมมันมีรูปร่างอย่างไรนะฮะมีรูปร่างอย่างนี้ครับก็คือเป็นตัวอักษรเห็นไหมฮะเป็นแถวมาเลยฮะเป็นตัวอักษรซึ่งไอ้ตัวอักษรเนี่ยก็ หน่วยของมันก็คือนิวคลีโอไทด์ก็คือตัว กรดอะมิโนนั่นเองนะครับที่เป็นพื้นฐานของตัว ดี เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ แล้วแต่นะครับแต่ในกรณีของไวรัสมันจะมีแต่ อาร์ เอ็น เอ นะครับ อาร์ เอ็น เอ ถ้าจำได้ก็คือมันเป็นสูตรนะฮะซึ่งสูตรตัวเนี้ยในการวิเคราะห์ว่า มันเป็นสายพันธุ์ไหนเราก็จะไปเข้าโปรแกรมที่เรียกว่าโปรแกรม sequencing นะครับ ซึ่งโปรแกรม sequencing เนี่ยเขาก็จะมีโปรแกรมอยู่สองโปรแกรมหลักซึ่งเป็นโปรแกรมที่ ทั่วโลกใช้อยู่นะครับเป็นมาตรฐาน ที่ปัญหาของมันก็คือไอ้พวกสองโปรแกรมเนี่ย มันมันต้องค่อยๆทยอย input เข้าไป ครับแล้วก็ทำการวิเคราะห์นะครับหา อาร์ โอ ซี หาตำแหน่งกลายพันธุ์ วี โอ ซี อะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งตรงนี้มันใช้เวลา นะครับมันใช้เวลาในการที่จะทำให้หนึ่ง sample เนี่ยมันจบได้นะครับ วิธีใหม่ที่เราทำนะครับก็คือตรงนี้มันคือสูตรตั้งไวรัสของแต่ละอันเราก็เอาไอ้สูตรตัวนี้มาจัดเรียงที่เห็นในรูปนะครับก็คือตัวอย่างของการจัดเรียงก็คือ ในแต่ละโค้ดเราจะแบ่งเป็นทีละสามตัวแบ่งทีละสามตัวและสามตัวตัวนี้เรามาเข้ารหัสสีแล้วพอได้สีสีหนึ่งจุดนะครับเราก็เอาทั้งสีหนึ่งจุดเนี่ยมาเรียงต่อกันพอเรียงต่อกันปุ๊บ ความสามารถของ เอ ไอ นะฮะคือมันจะจดจำภาพแล้วก็จดจำว่า ภาพนี้มันเป็นตัวแทนของ ไวรัสสายพันธุ์ไหนซึ่งพอเราได้จดจำภาพเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำการวิเคราะห์นะครับออกมาว่าในแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมีตำแหน่งกลายพันธุ์ตรงไหนด้วยนะครับจากรูปเนี่ยพอเราได้ภาพมาเนี่ยเราก็เข้ากระบวนการที่เรียกว่าโมเดลนะครับโมเดลตัวเนี้ยหรือแบบจำลองตัวเนี้ยก็ทำการ จดว่าภาพตัวเนี้ยมันเป็นภาพของอะไร นะฮะ เอ่อเป็นไวรัสชนิดไหนแล้วก็กลายพันธุ์ตำแหน่งตรงไหนซึ่ง ผลการทำงานมันก็จะได้รับความรวดเร็วนะครับเพราะว่าเราทำเป็นลักษณะ cloud computing แล้ว คนที่เขาเรียกว่าอยู่ในแต่ละ lab แต่ละที่สามารถใช้งานได้
สรุปเพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ คือทีมนักวิจัยเนี่ยเขาจะจัดรหัสพันธุกรรมของไวรัสสายพันธุ์ต่างๆ แบ่งออกเป็นสีต่างๆนะครับ เช่นสายพันธุ์ A ก็เป็นสีแดงนะครับ สายพันธุ์ B เป็นสีเหลืองแบบนี้คุณผู้ชมจัดไว้หลายๆสี หลังจากนั้นทีนี้ถ้าเกิดว่าจะมาประมวลผลก็เอาตัวอย่างนะครับเข้ามาสู่ระบบคอมพิวเตอร์ให้ เอ ไอ เนี่ยมีการวิเคราะห์ผลนะครับ พอเชื้อเข้ามาแล้วตรวจจับได้คอมพิวเตอร์ประมวลผลออกมาไปดูนะครับว่าสายพันธุกรรมเนี่ยสายรหัสเนี่ยมันเป็นยังไง หลังจากนั้นก็จะสามารถประมวลผลออกมาได้ว่าเป็นเชื้อสายพันธุ์อะไร ทีเนี้ยใช้เวลาคือไม่นานนะครับศูนย์จุดหนึ่ง
อืม
วินาทีเท่านั้นเองฮะหนึ่งวินาทีเนี่ยคือประมวลเสร็จแล้วไม่ถึงด้วยซ้ำ
โอ้โห ครับ
หลังจากนั้นก็จะได้ผลออกมาซึ่งความแม่นยำเนี่ยมากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
แล้วคือ เอ ไอ เนี่ยพอมาพูดถึงเรื่องของการทำงานคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะ เอ ไอ มันอยู่ตรงไหนบ้างตอนนี้ในสมาร์ทโฟนของเราเองเนี่ยก็มี
ครับ
เอ ไอ ที่จำแนกหรือว่าทำงานประเภทนี้อยู่สังเกตไหมเวลาถ่ายภาพลง
อืม ครับ
Facebook นี้
อ่า
นะฮะพอมันเห็นหน้าเราปุ๊บเนี่ยมันใช้เวลาไม่กี่วิปุ๊บมันขึ้นชื่อเราเพื่อให้แท็กหรือว่าขึ้นชื่อเพื่อนเราให้แท็กเลยทันทีนั่นคือการทำงานของ
ครับ อืม
เอ ไอ เหมือนกันนะครับ
ครับมันจดจำได้
จดจำได้ทีนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการจำแนกสายพันธุ์ของไวรัสแล้วนะครับเจ้าเครื่องนี้มันแม่นยำแล้วก็รวดเร็วขนาดนี้ในอนาคตนั้นจะสามารถต่อยอดเอาไปตรวจสอบอะไรได้อีกไปฟังกันต่อเลยครับ
การที่เรามีระบบนะครับระบบที่สามารถป้องกันนะครับหรือ สามารถที่จะ ตรวจสอบการกลายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว นะครับผมเน้นนะครับได้อย่างรวดเร็วเนี่ยเพราะฉะนั้นการตรวจ จำนวนมาก มันก็จะรองรับ นะครับการตรวจว่ากลายพันธุ์ได้ได้ได้จำนวนมากก็จะรองรับมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ ออกแบบการป้องกันครับไม่ให้การระบาดเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของประชาชนในแง่ของ ผู้ใช้งานนะครับสิ่งที่ได้ก็คืออะไรเราสามารถ ตรวจสอบ ได้อย่างรวดเร็วว่ามีการกลายพันธุ์ที่ตรงไหนเมื่อไหร่ เราสามารถที่จะจำกัดหรือกำจัด โรคนะครับ ให้อยู่ในขอบเขตที่ ที่มันไม่ได้แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถที่จะ ป้องกันพวกเราไม่ให้อยู่ในการระบาดที่หนักสำหรับสายพันธุ์ใหม่ๆครับ ถามว่าเอาไปต่อยอดทำอะไรได้บ้างก็คือเอาไปต่อยอดในการวิเคราะห์ ไม่ว่าโรคชนิดอื่นนะครับตอนนี้ก็จะมีโรคโรคที่เรา กำลังดูเนี่ยก็คือมีโรคทางพันธุกรรมต่างๆอย่างเช่น โรคทางพันธุกรรมทางด้านหัวใจ เคยได้ยินไหมฮะโรคไหลตายอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ก็กำลังดูว่าโรคทางพันธุกรรมพวกนี้นะครับสามารถเอาเทคนิคนี้นะไปวิเคราะห์ได้ไหมว่า มันมี ตำแหน่งของ variant of concern ก็คือตำแหน่งกลายพันธุ์ของมนุษย์หรือว่าตำแหน่งที่เกิดโรคต่างๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็ไปวิเคราะห์โรค อุบัติใหม่โรคที่เกี่ยวข้องกับทางพันธุกรรมนะครับหรือเรื่องของการ นำผลของการวิจัยหรือว่าการวิเคราะห์ตำแหน่งกลายพันธุ์ตำแหน่งของ สายพันธุกรรมเนี่ยไปสำหรับเรื่องการสังเคราะห์ยาอย่างนี้ก็ได้หรือสังเคราะห์วัคซีนนะครับ ก็ก็มีหลายแอปพลิเคชันหลายการประยุกต์ที่สามารถนำไปใช้ได้ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมดีๆ ผลงานจากนักวิจัยชาวไทยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ นอกจากจะใช้งานเองในประเทศแล้วคุณผู้ชม ยังเปิดให้คนทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ระบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคือ ระบบนี้นะครับสามารถตรวจจับได้เป็นเชื้อแบบว่ากลายพันธุ์ชนิดใหม่ด้วย
อืม
นะฮะเขาบอกว่าเป็นการตรวจเจอสายพันธุ์ลูกผสม ระหว่างสายพันธุ์เดลต้ากับสายพันธุ์อัลฟา มีประโยชน์อย่างไรคือเราจะเห็นเรื่องของการกลายพันธุ์นะครับ การเปลี่ยนแปลงของตัวเชื้อโควิด สิบเก้า ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนยังไงบ้าง เพื่อที่จะควบคุมการแพร่ระบาดได้เร็วมากยิ่งขึ้นเวลาเจอสายพันธุ์ใหม่
ครับ
รายงานไปคนทั่วโลกก็จะได้ตระหนักแล้วก็เตรียมรับมือด้วย
คือเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยถามว่าเอามีประโยชน์ยังไงทำไมต้องตรวจให้เจอไวหรือไอ้
ครับ
เอไอตัวนี้มันจะช่วยอะไรก็อย่างที่บอกไว้ครับเหมือนเวลาเราเป็นไม่สบายเงี้ย
อืม ครับ
นะฮะถ้าคุณหมอวินิจฉัยโรคได้เร็วนะครับเราก็จะได้รับยาได้ถูกจุดเหมือนกันครับถ้าเราเจอว่าไวรัสตัวที่เข้ามาแพร่ในบ้านเราในประเทศเรานั้นเป็นสายพันธุ์ไหนก็จะได้เตรียมหาวัคซีนหรือเตรียมมาตรการต่างๆมารองรับได้ทันนี่คือนวัตกรรมฝีมือคนไทยที่อยากจะฝากไว้ว่าในอนาคตเราอาจจะรู้ว่าไวรัสนั้นเข้ามาโจมตีเราเมื่อไหร่แล้วก็รับมือได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ